อ่าอันนี้ก็น่าสนใจค่ะคุณหมอถามว่าเพศสัมพันธ์ของคนวัยใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
หลายๆคนก็มักจะถามมาเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของช่องคลอดแห้งด้วยแล้วก็อารมณ์ที่เริ่ม ลดน้อยลงด้วยค่ะคุณหมอ
อืม ค่ะ เรื่องของเพศสัมพันธ์ในวัยหมดประจำเดือนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนกับกันทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายก็วัยทองนะคะ ห้าสิบ อัป แต่ผู้ชายจะช้ากว่าผู้หญิง
อืม
ก็คือ หนึ่ง ความต้องการทางเพศเนี่ยนะคะ ยังมีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าลดน้อยลงนะคะ ก็เขาเรียกว่าความถี่ลดลง เหมือนคนที่แซว ๆ กันบอกว่าอายุ ยี่สิบ
ค่ะ
วันละ เก้า ครั้ง
ค่ะ
นะคะ อายุ สามสิบ นะคะ เก้า วันครั้ง อะไรเงี้ยค่ะต่อไปสุดท้าย
<laughs> ค่ะ
เก้า ปีครั้งนะคะ อายุ เจ็ดสิบ อะไรว่าไปแซวกัน นั่นคือความถี่จะลดลง แต่ความสุขสม
อืม
ในการมีเพศสัมพันธ์นะคะ งานวิจัยใดๆก็บอกว่า <coughs> เมื่ออายุมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีตัวช่วย นั่นหมายถึงว่าถ้าน้ำหล่อลื่นน้อย ก็จะใช้น้ำหล่อลื่นเทียมช่วย หรือบางกรณีต้องรับฮอร์โมน
อ่า
หรือฝ่ายชายนะคะ อวัยวะเพศไม่แข็งตัว
ค่ะ
ก็จะมียาช่วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยความสุขสมในการมีเพศสัมพันธ์
อืม
ไม่แตกต่างจากวัยสาวๆ หรือวัยเจริญพันธุ์ มิหนำซ้ำอาจจะสุขสมมากกว่าเดิม เพราะว่ารู้เทคนิค
ค่ะ อา
นะคะ รู้เทคนิคการลมเราเริ่มไม่รีบร้อน
ค่ะ